สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวงัดแงะปลั๊ก charger หรือ Mobile charger อีกยี่ห้อหนึ่ง น่าจะเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ใครหลาย ๆ คนคุ้นเคยรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าทำอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับมือถือออกมาให้เราเห็นให้เราใช้งานกันเยอะทีเดียว เจ้า Mobile charger ตัวนี้ดูขนาดกับหน้าตาแล้วจะเหมือน หรือเท่ากับ Mobile charger ตัวที่ผมนำมารีวิวก่อนหน้านี้ ซึ่งแม้ว่าหน้าตามันจะเหมือนกัน แต่ว่าภายในนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง เจ้า Mobile charger ตัวนั้นราคาโดยทั่วไปคือ 10 กว่าบาท ในขณะที่ตัวที่ผมได้มาในราคา 35 บาท แต่ทั้ง 2 ยี่ห้อ 2 ราคานั้นก็แจ้งข้อมูลเดียวกันก็คือจ่ายไฟที่แรงดัน 5 โวลต์ กระแสไฟสูงสุด 1 แอมป์ ซึ่งเราได้เห็นแล้วว่าเจ้า Mobile charger ตัวนั้นนี้จ่ายแรงดันไม่นิ่ง แล้วก็กระแสไม่ตรงตามที่ระบุ เราจะมาดูกันว่าราคาที่เราต้องจ่ายเพิ่มนี้เราจะได้อะไรกลับคืนกลับมาบ้าง เริ่มจากด่านแรกคือถอดฝาครอบปลั๊กออกมา เจ้ายี่ห้อนี้นี่ทากาวรอบ ถ้าเป็นการใช้งานโดยทั่วไปไม่ได้ตั้งใจงัดแงะไม่มีทางหลุดออกจากกันแน่นอน ด้านหลังของจุดบัดกรีระหว่างขาปลั๊กกับสายไฟนั้น เขาจะปิดทับเอาไว้ด้วยแผ่นกระดาษฉนวนหนาๆ ซึ่งเราสามารถเห็นในการแพ็คแบตเตอรี่หรือแม้กระทั่งในหม้อแปลงไฟฟ้า ดูเหมือนว่ากระดาษแผ่นนี้จะเคลือบทับด้วยน้ำยาวานิชด้วย จุดต่อสาย input นั้นเขาพยายามวางตำแหน่งให้มันห่างออกจากกันไม่ใกล้กันมาก เพื่อป้องกันอุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจร ในขณะที่ช่องชาร์จมือถือของปลั๊กพ่วงราคาถูกๆ โดยทั่วไป มักจะวางตำแหน่ง L และ N ของไฟ 220 โวลต์อยู่เกือบชิดกันเลย หลังจากผ่านจุดต่อไฟ 220 โวลต์มาแล้วก็จะมี R อยู่ตัวหนึ่งทำหน้าที่เสมือนฟิวส์แล้วก็มีbridge ไดโอดเพื่อทำการแปลงไฟแบบเต็มคลื่นไม่เหมือนกับ charger ราคาถูกตัวละ 10 กว่าบาทที่ผมรีวิวในคลิปที่ผ่านมา ทางฝั่ง Output 5 โวลต์นั้นเป็นพอร์ต USB 1 พอร์ต แต่ก็มีตัว C ขนาด 1,000 ไมโครฟารัดต่อเอาไว้ด้วย เพื่อรักษาระดับแรงดันให้มันนิ่ง มี C สีฟ้าตัวเล็กๆต่อคร่อมระหว่าง Hot กับ Cold แยกระหว่างวงจรแรงดันสูงกับแรงดันต่ำออกจากกัน ซึ่งแตกต่างจากตัว charger ในคลิปที่ผ่านมา เจ้า charger ตัวนั้นเนี่ยเขาจะแยกแผ่นวงจรออกจากกันเลยระหว่างฝั่ง Cold กับฝั่ง Hot และเจ้า charger ตัวนั้นใช้ทรานซิสเตอร์ 2 ตัวในขณะที่เจ้ายี่ห้อนี้ตัวนี้ใช้ IC เขาเรียก IC ตัวนี้ว่า AC to DC Controller and Regulator หน้าที่ในการแปลงไฟทั้งหมดจะอยู่ที่ IC ตัวนี้ ข้อดีของการใช้ IC เมื่อเทียบกับทรานซิสเตอร์ 2 ตัวอย่าง charger ตัวที่แล้ว มันจะทำหน้าที่ป้องกันการลัดวงจร ป้องกันแรงดันสูงเกินและแรงดันต่ำเกินด้วย บนแผ่น PCB นั้นเขาจะเจาะรูเล็กๆ ไว้จำนวนเยอะพอสมควร ถ้าเป็นแผ่น PCB หรือแผ่นปริ้นแบบ 2 หน้า รูเล็กๆ เหล่านี้จะหมายถึงการเชื่อมต่อระหว่างแผ่นปริ้นหน้าแรกกับหน้าที่ 2 เข้าด้วยกัน แต่สำหรับแผ่นปริ้นหน้าเดียวแบบนี้ ถ้าเราลองสังเกตดูใกล้ๆ เราจะเห็นว่า เขาเจาะเพื่อคั่นหรือแยกจุดบัดกรีทั้ง 2 จุดให้ห่างกันมากที่สุด เมื่อเขาต้องการออกแบบให้ปลั๊กชาร์เจอร์มีขนาดเล็กที่สุด อุปกรณ์ต่างๆที่เล็กอยู่แล้วก็ต้องถูกวางชิดกันมากขึ้นด้วย เพื่อความปลอดภัยและป้องกันไฟสูงวิ่งลัดวงจรเขาจึงออกแบบโดยการเจาะรูเพื่อให้ระยะห่างระหว่างจุดบัดกรี 2 จุดห่างกันมากขึ้น เพราะกระแสไฟจะกระโดดข้ามอากาศได้ยากนั่นเอง หม้อแปลงที่ให้มานั้นก็มีขนาดที่ใหญ่และก็สูงกว่าตัวชาร์เจอร์ 10 กว่าบาทอย่างชัดเจน ถ้าเรามองผ่านแบบคร่าวๆจะรู้สึกว่าจุดบัดกรีต่างๆบน PCB บอร์ดนี้มันจะแยกเกาะกลุ่มกันเป็น 2 ฝั่ง ผมจะลองใช้ปลายไขควงแยกเส้นให้ดูนะครับ ดูตามปลายไขควง มันคือการแยกฝั่ง hot กับฝั่งโคออกจากกัน นั่นก็คือไฟฝั่งแรงดันสูงและไฟฝั่งแรงดันต่ำ ด้วยขนาดของอุปกรณ์ ขนาดของพื้นที่ และเป็นอุปกรณ์ที่จ่ายกระแสไฟน้อยๆ เขาจึงแบ่งแยกอุปกรณ์ทั้งสองฝั่งออกจากกันด้วยพื้นที่แค่นี้ แต่ในจุดสำคัญที่เป็นส่วนของไฟแรงดันสูง เขาก็จะใช้วิธีซ้อเป็นร่องยาวเพื่อป้องกันไฟกระโดดด้วยเช่นกัน เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าภายนอกดูหน้าตาเหมือนกันแต่ภายในนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง และถ้าเราต้องการซื้อมาใช้งานอย่างจริงจังควรจะเลือกแบบไหน เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการทำงานการใช้งานกันต่อ พอเสียบลงไปที่ปลั๊กพ่วงแล้ว หน้าตากับขนาดก็ไม่แตกต่างกันกับปลั๊กชาร์เจอร์ตัวที่ผ่านมาเลย ผมจะทดสอบด้วยหลอดไฟ LED ชุดไลฟ์สดเหมือนเดิม ซึ่ง LED หลอดนี้จะกินไฟที่ 1.5 แอมป์โดยประมาณ ซึ่งมากกว่าเจ้าปลั๊กชาร์เจอร์ตัวนี้จะจ่ายได้ เราจะมาดูกันว่าเจ้าปลั๊กตัวนี้จะรักษาระดับแรงดันได้ดีแค่ไหน ทำงานมือเดียวมันไม่ถนัดจริงๆนะเนี่ยจะบอกให้ เอาละครับ ตอนนี้ก็เปิดสวิตช์จ่ายไฟให้กับอะแดปเตอร์ แรงดันขณะ no load จ่ายมาที่ 5.25 โวลต์ แรงดันนิ่งๆนะครับ ไม่มีการแกว่งไปแกว่งมา ทีนี้เราจะมาเปิดไฟ เอาละครับ ตอนนี้ระดับแรงดันตกลงมาต่ำกว่า 5 โวลต์เล็กน้อย ส่วนกระแสจ่ายไปมากกว่า 1 แอมป์นิดๆ แม้ว่าแรงดันไฟจะต่ำกว่า 5 โวลต์ แต่ก็อยู่ในช่วงที่ยอมรับได้ ไม่ได้ตกและแกว่งไปมาเหมือนกับ mobile charger ราคา 10 กว่าบาท หลอด LED ก็ติดสว่างอยู่เหมือนกัน แต่คงไม่เต็มที่ เพราะกระแสไฟไม่ถึง แรงดันไฟที่จ่ายออกมาก็ยังเป็น 4.9 โวลต์แบบนิ่งๆ เดี๋ยวรอดูอีกสักครู่ เอาละครับ ตอนนี้เจ้า IC ตัวนั้นค่อยๆ ปรับแรงดันให้กลับมาที่ 5 โวลต์ได้เหมือนเดิมแล้ว นี่แหละครับข้อแตกต่างของ Mobile Charger ราคาถูกกับของที่สมราคา